เจริญพร
นมัสการเจ้าปู่
เจริญพรแอดมิน
มื้อนี้มาหลายช่องคือเก่าเจ้าปู่
เอามาก็ตั้ง หยังเขาเอิ้น
โอ้ยนัดกันไว้เนาะตั้งแต่มื้อก่อนพู้นเนาะปู่เนาะ ผิดพลาดอยู่
แม่นแต่ว่าบ่เป็นหยัง
ผิดพลาดอยู่กับเซียนซองนี่ล่ะ
แต่ว่า มันก็ หากขัดข้องแล้วค่อยปรับให้รักกันนั่นล่ะ
จ้า บัดนี้มื้อนี้ก็ว่างค่ำอีกดิบัดนี้อ้าวเบิ่งเวลาปู่สิยากบ่น้อว่าซั่นก็เลยลองโทรเบิ่งจ้ะปู่
ว่ามัน พอดีกวดใบไม้แล้วพอดียังถูศาลาแล้วบ่เป็นหยังดอกเพื่อ FC
อืมช่วงนี้อิหยังก็จะปู่ทางนั้นก็มีบุญคือกันบ่จ้ะ
เตรียมอยู่ในช่วงเตรียมงานจากนี้ไปหาวันที่13เมษายนเตรียมงานเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะ ในงานฉลองเฉลิมฉลอง สมทบทุนหาเขาเรียกว่า ฉลองศาลาปฏิบัติธรรมศาลาการประเรียนในวัดของปู่
อืมจ้าจ้าเป็นบุญวันที่เท่าใดก็จ้า
13 14 15เมษายน
โอ้เป็นไส้สงกรานต์เลยตัวนี้ปู่
แม่นแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเตรียมงานการแล้วก็วางแผนแล้วก็เตรียมงานไว้ครับ
อื ม จ้า
การวางเขาเรียกว่าการวางแผนที่ดีเป็นความ เท่ากับ สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งไหม
จ้าแม่นจ้าปู่
เพราะว่ามันการเตรียมงานเนี่ยมันจุกจิกเด้คือพ่อตัวนึงเอาตัวนึงไปใส่ไปต่อเด้จินตนาการ
จ้า
ย้อนมาเบิ่งแนวทางตัวเลขเด็กโดยเฉพาะเลขวิ่ง2ตัวมาตัวของปู่ก็ยังผ่านอยู่มันมาหลักร้อยงวดเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะงวดเมื่อกี้กับเขาอีกเนาะปูฟันหกเน้นหนักบนเนาะก็มาบนอีหลีจ้ะปู
ฟันบนก่อนมา ฟันบนมาบนอยู่แต่ว่างวดนี้สิฟันบนสิมาบ่
อืมมาอีกคือเก่าหั่นล่ะปู
ก็มั่นใจอยู่เด้มั่นใจอยู่อยากให้
จ้า
เสียบีเพิ่นไปเอาไปวิ่งไปเรียนอยู่เด้
โอ้ เอาเข้าสู่กระบวนการตัวเลขจ้ะปู
วิ่ง2ตัวนี่เป็นทั้งบนทั้งล่างนะวิ่งเลข9กับเลข8
วิ่งไปที่8กับ9ค่ะ
หมายถึงว่าบ่ได้บอกให้วิ่งทั้ง2ตัวแต่2ตัวมาตัว
ค่ะ
9กับ8
ค่ะ
บานี้เลข3ตัวก็มี791
791
แล้วก็598
598ค่ะ
2ตัว
ค่ะ
90
จับคู่มี90
91
91
95
95
97
97
98
98
เต็มสูบเลยนี่จับคู่เต็มสูบเลย
จ้า
เอา97คือนี่ไม่กี่มาอีกว่าบ่ไผสิฮู้จักมันหามันมาซ้ำ
แมนจะปูแมน
เลขติดเก่าเด้เด่นเก่าเด้งวดนี้
อืม
บัดนี้ เน้นเด้อบัดนี้เน้นตัดจากเลขวิ่งมาเลขเด่นมา
ค่ะ
ปั้นเก่าบน8ล่าง
9เน้นหนักไปที่บนเนาะจ้ะปู
แมน8 พันล่าง
เน้น ล่างเน้นไปที่8
วันนี้เลขสองตัวบนล่างนี่ ฟันไปที่791
สามตัวเน้นหนักไปที่791ค่ะ
วันนี้สองตัวก็91กับ95
จับคู่เน้นหนักไปที่91แล้วก็95ค่ะ
อ๋อย้ำว่าอันนี้เป็นเทิงบนล่างเด้อ
ค่ะปู
บัดนี้มีล่างอย่างเดียวได้บัดนี้แยกให้ได้บัดนี้มันมีสองเขต
จ้า
ล่างวิ่ง8เด่น8วิ่ง8แล้วก็จับคู่ก็มีสองคู่น้ำกัน
ค่ะ
83กับ81
83กับ81
คันว่ามักเลขจับคู่ให้ก็เอาแตะทอดเลขเด่นเลขวิ่งของปูนี่ไปจับคู่กับโตที่FC ถ้ากันเป็นนักคำนวณไม่โตไปใส่ลองเบิงหรือเอาไปใส่กับครูบาอาจารย์อื่นๆลองเบิง
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนล่ะปูมั่นใจว่าบ่มีผู้ใด ให้ สงสัยดอกว่าเลขสองตัวมาตกของปูนี่มันเข้าบ่สถิติเป็นจังได
ค่ะ
แต่ว่าเลขสองตัวก็ยอมรับอยู่ดอกว่างวดเมื่อกี้มันก็บ่เข้าย้อนว่าเจ้าของไปเชื่อสูตรดับล่าง
จ้าปู
ว่ามันดับเจ็ดมันบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นจ้ะ
สูตรนี้ผู้ใดก็รู้มันเป็นสูตรสากลรู้กันแต่เบิดแต่หัวเล็กเด็กแดงพุ่นเนาะ
ค่ะ
อันสองตัวล่างบวกกันแม่นไหม
อืม
มันบ่อยู่สติ
มันก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะปู
แต่ว่ามันจักปีละบูมันหอกตะมาบ่อยู่นั่นล่ะอันสูตรสองตัวล่างบวกกันเป็นเลขดับล่าง้น่ะ
โอ เอาเลขล่างบวกกันแล้วสิได้เป็นเลขตัวหนึงนี่คือดับแม่นบ่จ้ะปู
ดับตัวเดียวล่างแอดมินล่อง ย้อนทวนกลับเบิ่งก็ได้ตัวสองตัวล่างบวกกันมันมาบ่งวดต่อมามันมาบ่น่ะ
อื ม จ้าจ้า
มันหอกก็มีงวดบางทานมาบ่หันล่ะมันบ่อยู่อ่ะ
อืม
แล้วบัดนี้งวด16มีนานี่7กับ9บวกกันได้เท่าใด
เจ็ดกับ
มันก็ได้ 6มันมา
ใช่ค่ะ
ตัวท้ายมัน6ที่ดับบ่
อืม
ล่างอย่างเดียวเด้ล่างอย่างเดียวเด้
จ้าจ้า
บัดนี้ มีอีกตัวมีอีกเคสหนึ่งที่แบบว่าคู่เดียวไม่น่าลงทุนเห็นไหม
ค่ะ
เขาปีที่หาแล้วยังอยู่บ่มีว่าเอาบ่อยู่
ค่ะ
งวดว่างหัน8228ปูยังว่าบ่ซื้อให้เสียเงินมาเด้ บ่มาอีหลีเห็นบ่
บ่มาอีหลี จ้ะบ่มาอีหลีจ้ะปู่
บัดนี้ก็งวดนี้ก็ เลขห้ามซื้อเลขไม่มาด้วยกันคู่เดียวไปกับบนล่างนี่ก็6006นั่นเด้
งวดนี้คือ6006เนาะจ้ะ
วันนี้ปูเว้าตามสูตรของปูปูยังมั่นใจในสูตรอยู่ส่วนFC ท่านใด ฝันใดคำนวณใดมั่นใจในของเจ้าของ ก็บ่ว่ากันหมองนี่
ค่ะ
แต่ว่าเป็นปู ออกก็บ่เสียดาย
อืม6006นี่ติจ้ะ
6006นี่
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่ดอกหามันเป็นเลข3ตัวท้าย3ตัวหน้าก็สิเป็นไปได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อยู่ในหัน ฟันเก่าบน มั่นใจอยู่เด้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้
อืมไอ ถ้าเลขวิ่งนี่สองตัวมาตัวนี่ปูถ้าสิเห็นเน้นนักอีหลีปูสิเน้นไปที่เก้าบ่จ้ะ
เลขเก้า
โอ้ มั่นใจแห้งล้านเปอร์เซ็นต์เลยติปู
ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
สิมาหลักใดเท่านั้นแต่ว่าบางหันสอดโพโวมาหลักร้อยแหมเราโดนมาเทื่อนึงหลักร้อย
จ้ะ
แต่ก็ยังสอบผ่านอยู่ดอกเลขวิ่งก็ได้
ค่ะปู
ยังว่าบอกเสียบีเพิ่นวิ่งเลขเก้าให้จักล้านนี่ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> ก็ได้ว่าเนี่ย อากาศร้อนเตรียมงานตัดไม้ไผ่มารถ อีกแก๊กนึงเอารถ
อืม
เฮ็ดเสากระโดงประดับผ้าระยาเลยหอยมันนั่งดัก
ค่ะ โอ้งานใหญ่เนาะปูเนาะ
ก็บ่ถึงกับใหญ่คักปานใดแต่ว่ากับหน่อยๆเข้มๆนั่นล่ะทุนที่เฮ็ด งานฉลองมันก็บ่มีหรอกเขาเรียกว่าจัดงานเพื่อหาทุนแหม
อืมค่ะค่ะ
ครับคันซั่นสิมีสโลแกนบอกว่า ขอเชิญ ญาติโยมสาธุชน ร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนฉลอง ศาลาการประเรียนบ่
โอ้โอ้แสดงว่ายังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์แม่นบ่จ้าปู
ครับ 90%
โอ้
มันเป็นเคล็ดลับโบราณตัว
ค่ะ
บ่แล้วคือฉลองก่อนแล้วนี่ล่ะขาดอยู่บานประตูเดียวก็ว่าบ่แล้วก็ได้
โอ้ โอ้เพิ่นให้เฮ็ดจังซั่นแม่นบ่จ้ะปู่
โอ้ยบ่ว่าอยู่ไสดอกโบสถ์ก็คือกัน
โอ้โอ้หนูก็คงต้องฮู้เนาะ อืม
มันเป็นกล เพิ่นว่าเฮ็ดกลว่าบ่แล้วแต่ว่าสิได้หาทุนมาเฮ็ดต่อให้มันแล้วจังซี่นะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
เป็นความเชื่อ
อืม ค่ะค่ะปู่
แต่ว่าในงานกับวันที่13มื้อแรกก็13เมษายนพุ่น ก็จะเป็น ยามมื้อเช้า ก็นิมนต์พระมา บ่ใหญ่บ่หลายดอกเก้ารูปนี่ละ
ค่ะ
ร่วมกับมดแดงในห้างน้ำมา
<laughs>
แล้วก็ยามมื้อคืนของวันที่13สิมีการบวชเนกขัมมะชีพราหมณ์ ช่วง 2 ทุ่ม ช่วง 3 ทุ่มไปก็สิเป็นการสวดพุทธาภิเษกแล้วก็ฟังธรรมะตามกาล
ค่ะ อืม
วันส่วนวันที่14ใส่บาตรยามมื้อเช้า ตอนบ่าย 3บ่าย 4 โมงเป็นต้นไปเป็นไปหา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มก็สิเป็นรำวงย้อนยุค
ค่ะ
รำวงการกุศล
ค่ะปู่
บัตรละ100 บาทรำวงการกุศล
อืม เดี๋ยวจังใด
ก็ได้
ถ้า
ไปจ้างรำวงมาตั้งแต่ทางบ้านทางเจ้าตัวทางหนองคายทางนครพนมพุ่นละรำวงชื่อดังอยู่รำวงนี่กัน
โอ้บ่จ้ะปู่
3-4 หมื่นนี่ล่ะบ่หลวงบ่หลายแต่ว่าก็ มันเฮ็ด
โอ้
หาเงิน เข้าวัดนะ
3-4หมื่นนี่ไอ้วงใหญ่อยู่ดิปู่
อันละประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ
บ่ได้เอาดอกหมอลำมาบอกหมอลำสอกหมอลำสิ่งนี้หยังบ่หยัง
อืม
บ่มีเงินสิไปจ้างคณะใหญ่คือเขาดอก
โอ้ยถ้ามีงานอีกก็อย่าลืมติดต่อมาทางนี้เลยนะปู่มีอยู่ดิลำวงก็รับจัดอยู่ดิจ้ะ
รำวง
<laughs>
ก็สิเป็นผู้คู่ผัวตัวเมียเขาเจ้าเบิ่งกันแย่งกันเองในทีมเขาเจ้านั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้วันที่15เช้ามื้อสุดท้าย3มื้อที่3มื้อสุดท้ายก็ร่วมกันตักบาตรกล่าวคำถวายทานถวายศาลาการประเรียนไปตลอด
ค่ะ
ระดมเป็นมื้อระดมคน ให้เว้าง่ายๆว่าเป็นงานระดมเจ้าภาพทั่วทุกสารทิศนะผู้นึงเป็นเจ้าภาพเสาผู้นึงเป็นเจ้าภาพเทศตมมาตั้งแต่พื้นฐานพุ่นเด้
อืม ค่ะ
นะ อันนี้เว้าให้ฟังล่วงหน้า
อืมเดี๋ยวจังใดถ้า FC ฟังแล้วอยากร่วมบุญเนาะเดี๋ยวหนูจะใส่เบอร์ปูไว้ อ่าในคลิปนี้แล้วกันเนาะจ้ะปูเนาะ จ้าให้
ท่านก็ตามกำลังศรัทธาก็ได้ก็มีเบอร์โทรแอดมินเพิ่นติดแปะเบอร์โทรไว้ให้ร่วม
ค่ะ
สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนฉลองศาลาการประเรียนนี้ได้ดังใดก็มีเบอร์โทรมาแล้วก็มีบัญชีกลางอยู่ในการถามไทยสิเว้าสู่ฟังบัญชีกลางของวัดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะปู ค่ะ
ย้ำว่าบ่แม่นบัญชีส่วนตัวของไผของวัด
ค่ะ
เป็นบัญชี3รายชื่อ พระรูปหนึ่ง
อืม
ฆราวาส2คน
ค่ะ
เอาไปลุ่นไปรวยเอาไปรูดแล้วก็รวยนำกัน
ค่ะ
เลขวิ่งเก้า ขอให้ FC ทุกคนจง มีโศกหมานขั้นอ่อน แต่ว่าคันได้เป็น พญาไทยพวกถือแห่แหนนะจะลืมไผ่ฟ้าผู้ยางน้ำกลนเด้อ
<laughs>
เจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่